คลิปนี้จะพาไปบุญกินเจียง งานใหญ่แห่งปี และควรไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ให้ทั่วเชียงขวาง เก็บกระเป๋าเลยครับ 30-1 มกราคมนี้ งานใหญ่แห่งปี งานบุญกินเจียง งานใหญ่ที่สุดของชนเผ่าม้งที่สปป.ลาว จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ ในช่วงท้ายปีหรือต้นปีใหม่ ปีนี้ได้ถูกประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าให้จัดขึ้นในวันที่ 30 ธันวาคม จนถึงวันที่ 1 มกราคม เป็นการต้อนรับปีใหม่ของชนเผ่าม้งของแขวงเชียงขวางครับ งานที่ทุกคนใส่ชุดสวยๆ หล่อๆ ออกมาเจอกัน คนเป็นหมื่นจากทุกทิศมารวมตัวกันแบบนัดหมายและลงทุนมากๆครับ ให้ตัวเองดูดีที่สุด แล้วเราในงานนี้จะพบว่าสาวๆ ม้งสวยๆ นับพันๆคน หนุ่มหล่อแต่งตัวเต็มที่ ออกมาบุญประเพณี สืบสัมพันธ์มารู้จักกัน และการเล่นโยนลูกบอลเพื่อบอกว่าเรากำลังสนใจอีกฝั่งหนึ่งและอยากรู้จักเขา แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งโยนลูกบอลกลับมา กลับคืนมาด้วยก็แสดงว่าเขามีใจ สนใจที่จะรู้จักเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะได้คุยกันและสานสัมพันธ์กันต่อไป ภายในงานมีหลายกิจกรรมครับ และหลากหลายการละเล่นประเพณี แต่ส่วนใหญ่จะแข่งขันชนวัว การฟ้อน เป่าแคน การละเล่นแบบชาวม้ง รวมถึงการแข่งขันกีฬา แต่ก็มีประเพณีแบบนี้หลายพื้นที่ครับ เช่น เมืองโพนโฮง แขวงเวียงจันทน์ หรือที่สวนพฤกษานะครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ใกล้ๆที่นครหลวงเวียงจันทน์ มีคนมักไปเยี่ยมชม กินอาหาร ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในปีข้างหน้า ในคลิปนี้นะครับจะพาไปชมว่าถ้าได้มาที่แขวงเชียงขวางแล้ว มาบุญกินเจียงแล้ว ควรไปเที่ยวที่ไหนต่อให้ทั่วเชียงขวาง ถ้าพูดถึงแขวงเชียงขวางก็ต้องนึกถึงทุ่งไหหินครับ เป็นมรดกโลกของสปป.ลาว ที่นี่จะมีทุ่งไหหินหลายๆแห่งนะครับ ไม่ว่าทุ่งไหหินแหล่งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ก็สามารถเที่ยวชมได้ตลอดเลยครับ ที่สปป.ลาว แขวงเชียงขวางที่มีอากาศหนาวมากๆเลยนะ ถ้าที่สปป.ลาวเนี่ยก็จะมีที่เชียงขวางหัวพัน ทุ่งไหหินเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าไหหินที่เราเจอในอดีตนั่นสันนิษฐานมาว่าเกิดขึ้นมาประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ปีครับ จุดสีแดงเต็มแขวงเลยนะ
พัดถูกสงครามทำลายของอเมริกาอีก
อีกครั้งหนึ่ง
เจ้า
และนี่คือส่วนหนึ่งที่โดนสงครามในครั้งนั้น แต่ว่าพระพุทธรูปองค์นี้ยังอยู่
อันน่ะเป็นตาบ่หรือว่าเป็นแขนบ่ อันนั้นมัน ຖືກຍິງໝົດແຫຼະ
สถานที่2อยากจะแนะนำครับนั่นคือวัดเพียวัดเป็นวัดเก่าแก่อยู่คู่บ้านคู่เมืองที่แขวงเชียงขวางอยู่ที่เมืองคูนครับถ้าใครได้มาที่แขวงเชียงขวางแล้วขอแนะนำเลยนะครับให้มาสักการะบูชาแล้วก็มาขอพรที่วัดเพียวัดครับเพราะว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่เมืองเก่าแก่และคนก็นิยมมากันที่นี่ครับ
ที่ว่าแขวงเชียงขวางเนี่ยโดนทิ้งระเบิดเยอะมากๆเลยจุดสีแดงเต็มแขวงเลย
เจ้าเจ้า
นะคราวนั้นณทุกวันนี้
เจ้า
ระเบิดที่ตกลงมาเนี่ยยังไม่ระเบิดก็ยังมีอีกหลายจุด
โอ้ยังมี
นั่นคือครั้งนั้นเลย
เจ้าเจ้าเจ้า
และนี่คือส่วนหนึ่งที่โดนสงครามในครั้งนั้น
ผู้
แต่สิ่งที่แปลกมากๆเลยนั่นคือวัดเนี่ยพังหมดเลย
พัง
แต่ว่าพระพุทธรูปองค์นี้ยังอยู่เลยนี่คือเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากๆใช่ไหมครับ
ยังอยู่ สิ่งที่แปลกประหลาด
แล้วคือจริงๆแล้วคือโดนยิงเหมือนกัน
เพราะว่าระเบิดมันบ่แม่นอันปืนนี่เนาะ มันต้องแม่นบ่ม
อ๋อมันเป็น
500บ่มพันทิ่มอยู่ดอนนี้
ยังเป็นดอน
อยู่ออมแอมนี่แม่นแต่อันน่ะขุมบ่มขุมนั่นใด
อ๋อยังอยู่แถวๆนี้อยู่เลย
เนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโอ้แล้วองค์พระนี่ยังไม่บอกเป็นอย่างเลย
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นอย่างเลย
ย้อนบุญบารมีของเพิ่น
นั่นน่ะสิแล้วผมเห็นนะผมไม่แน่ใจเนี่ยตรงตาทางด้านขวา อันนั้นก็คือก็โดนเป็นร่องรอยของการโดนยิงด้วยบอ
แม่น
ก็เป็นร่องรอยของการโดนยิงด้วย
เจ้า อันน่ะเป็นตาบ่หรือว่าเป็นแขนบ่อะไรมัน
อ่าฮะ
ถึกยิงหมดแหละนี่
ถูกยิง
พอแต่ว่ามันบ่พังพินาศหั่น
บ่พังพินาศ
อยู่บนอื่นแล้วมันหมดได้
สถานที่ต่อไปที่ไม่ควรพลาดนะครับถ้าได้มาที่เชียงขวางนั่นคือเฝอเชียงขวางขึ้นชื่อระดับประเทศของสปป.ลาวถ้าพูดถึงเส้นเฝอแล้วเนี่ยต้องพูดถึงเฝอเชียงขวางมาชมหมู่บ้านที่เขาทำเฝอกันครับแล้วก็ซื้อข้าวซื้อของที่ทำมาจากข้าวไก่น้อยสดๆแล้วมาทำเป็นเส้นเฝอเอากลับไปฝากเป็นของต้อนของฝากเป็นของที่ระลึกต่อไปครับ
แล้วถ้าเกิดใครมาที่เชียงขวางนะครับเชียงขวางนี่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลยนะผมมาตอนนี้รวม18องศาถ้าเขาบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยมีประมาณสักเลขตัวเดียวครับและของที่ขึ้นชื่อนะเราต้องมากินคือซินดาดครับถ้าอากาศหนาวๆอย่างนี้นะมากินซินดาดเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันฟินมากๆเลยมันอุ่นมากๆนะที่นี่เขาไม่ใช่มีแค่ซินดาดนะฮะเขามีร้านกาแฟมีร้านอาหารอย่างอื่นด้วยครับ
ก็ขอแนะนำนะครับที่นี่คือร้านอมยิ้มชิ้นดาดครับมีทั้งอาหารตามสั่งอาหารต่างประเทศแล้วก็กาแฟด้วยครับ ถ้าอิ่มแล้วก็ไปกันต่อ
โดย เขาพามากินที่นี่ครับลาบแซบเชียงขวางนะจะแซบขนาดไหนนะเขาพามาก็จะมาลองชิมนะมาที่แขวงเชียงขวางนะต้องมากินลาบแซบเลย เขาเตรียมมาให้แล้วครับมาลองชิมกันดูนะจะแซบจริงเปล่านะลาบแซบเชียงขวางอ่ะลุย <laughs> เดี๋ยวลุยต่อกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราลุยกันต่อ ปลาไหลเชียงขวาง ไม่รู้อ่ะกินก่อนละ ครับจริง อร่อยจริง
เปิดขึ้นนางค่ะ
นี่จานนี้หากินยากเด้อ นกแอ่น ที่แขวงเชียงขวางเท่านั้นครับ กลับมาอีกแล้วครับที่เชียงขวางคราวที่แล้วผมก็มาที่นี่เนาะ
โดย
มากินที่นี่ ยังแซ่บเหมือนเดิมเลย
ขอเชิญ อันพี่น้องชาวลาวชาวไทย แขกต่างประเทศ ทุกๆเขตเลยมาอุดหนุนเด้อได้มาเชียงขวางมาอุดหนุนร้านลาบแซ่บของพวกเราเด้อโดยลองมาซิมเด้อเป็นอาหารพื้นบ้าน
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้ามาที่แขวงเชียงขวางนะฮะให้มากินร้านกาแฟร้านนี้นะเป็นคาเฟ่แอนด์บาร์ครับชื่อร้านแคงกี้บาร์นะอยู่ตรงข้ามธนาคารแห่งสปปลาวภาคเหนือแขวงเชียงขวางครับง่ายๆเลยครับถ้าเห็นธนาคารเนี้ยเข้ามาในนี้นะร้านเก๋ๆเลยลองเข้าไปดูครับ สบายดีสวัสดีครับร้านน่ารักมากๆเลย
สบายดี ขอบใจหลายๆ
นี่เปิดมานานหรือยังฮะ
มาได้9 ปีแล้ว
9 ปีแล้ว
โดย
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตาน้อยเจ้าของห้านชื่อตาน้อยแต่ว่าชื่อห้านชื่อแครงกี้ที
อ๋อดูโลโก้
เป็นร้านทำอิฐของแขวงเชียงขวาง
อ๋อร้านทำอิฐเลย
โดย มีอยู่สนามบินบ่อหนึ่ง
ที่นี่เป็นยังไงมีขนมด้วยมีอาหารกลางวันมีอาหารเย็นเหรอ
มีอาหารเช้ามีขนมมีกาแฟ แล้วกลางคืนมาก็จะมีพวกเครื่องดื่ม
อ๋อเป็น
ทั้งหลาย
คาเฟ่
แล้วก็มีสเต็กมีอย่าง สลัดทั้งหลายเชิญเลยโดย
นี่ร้านนี่เป็นร้านเปิดกลางวันด้วยตอนเช้าด้วยตอนเย็นด้วย
โดยเปิดทั้งวันเลย
เปิดทั้งวันเลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงเช้าจนฮอดถ้ามีแขกจะปิด 11 โมงก็คือ5 ทุ่มถ้าบ่มีแขกก็ปิดประมาณ9 โมง ข้างบนตอนนี้มีงานวางแสดงสินค้าที่ว่าเป็นสินค้าของชาวบ้าน
อ๋อจัดข้างบนเป็น
ทุกๆปี
ห้องว่างเพื่อจัดเทศกาล
บ่แม่นจะเป็นภาคส่วนของห้างกาแฟแต่ว่าทุกๆปีประมาณ10 วันจะมีโครงการของใจกล้าที่ว่าเพิ่นมาช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องสินค้า เรื่องช่วยเรื่อง branding packaging marketing แล้วก็ know how ก็คือช่วยชาวบ้านแบบว่าวิธีเฮ็ดจานรองเฮ็ดจังใดหรือว่าโบผมเฮ็ดจังใดเฮ็ดมาจากผลิตภัณฑ์ เป็นพวกสินภาสินของชาวบ้านเลยหรือว่าเป็นพวกน้ำผึ้ง
เขาจะมาสอนเหรอ
โดยมาสอนแล้วก็มาช่วยเหลืออีก เป็นทุนของญี่ปุ่นชื่อว่าใจกล้า
ขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย
โดยได้แต่ว่ารับประทานอาหารก่อนบ่
โดยได้
เนาะจึงเราพาขึ้นไปโดยเชิญเลยได้
ได้
อีกที่หนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะครับก็คือหมู่บ้านทำช้อนครับที่ทำมาจากระเบิดฮะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นตะเกียบช้อนหรือว่าของที่ระลึกเนี่ยที่เราจะเห็นที่นครหลวงเวียงจันทร์หรือที่หลวงพระบาง แต่ละบ่อนแต่ละที่ทำมาจากแขวงเชียงขวางครับ ที่นี่แขวงเชียงขวาง ผมเห็นภาชนะอย่างนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ที่นครหลวงเวียงจันทร์ที่หลวงพระบาง มีไม้ถูด้วย ผมซื้อกลับไปที่เมืองไทยทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย แล้วผมเพิ่งมารู้เลยครับว่าเขาทำมาจากแร่ธาตุอะไร แล้วที่นี่เขาทำมาจากระเบิดครับ ผมมาถึงที่นี่ที่บ้านนาเพีย เมืองผาไซแขวงเชียงขวางครับ มาบุกถามเลยครับว่าทำมาจากอะไรปลอดภัยไหม แล้วเขาส่งขายที่ไหน แล้วทำมาตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันเลยนะทำมานานมากแล้วด้วย
เบื้องต้นนะเฮาก็มีวัตถุดิบเนาะก็เป็นเศษ ระเบิดเนาะที่ว่าได้เฮาเอามาตกค้างอยู่ในป่าดงในแผ่นที่อันน่ะพื้นดินลาวเฮานี่แหละเนาะเรามาเก็บมาเนาะเป็นทำซ้อนนี้เนาะ ทำบ่วงยุ่งยากบ่นี่นะก็มันก็ นี่แหละก็หาเป็นหลัวเป็นฟืนแล้วก็เป็น ตกค้างนี่เนาะเป็นเศษระเบิดนี่แล้วก็เข้ามาล้อมล้อ
อยากไปดูเลยว่าเอามาจากระเบิดเอามาจากชิ้นส่วนไหน
จ้า
แล้วไปหาไว้ได้ยังไง
ไปเบิ่งได้เนาะ
นี่เหรอทั้งหมดนี่เลยเหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ที่โชว์เนี่ยเหรอ
แม่นหมด
อ๋อทำได้หมดเลยเหรอ
ทำได้หมด เอิ้นว่าตัวนี้เนาะมันเป็นอันน่ะเศษระเบิดเป็นหางบ่ม
คำขวัญของแขวงเชียงขวางของพวกเราก็เคยได้นำใช้กันมาก็เป็นคำขวัญแบบหลักกับทั้งประวัติศาสตร์ทั้งวัฒนธรรม ได้กวมรวมเอากันก็เลยมีคำขวัญว่าภูกูดมีไซ เนาะ มรดกไหหินลือนาม สาวงามเมืองพวนข้าวไก่น้อยหอมหวน มวลชนปุ้มรุมสามัคคี ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะมันก็แสดงออก ในทุกด้าน เนาะเว้าเมื่อกี้นี่ก็หวนมาอีกว่าพวกเราก็ยังมีแหล่งธรรมท่องเที่ยวธรรมชาติหลายเด้ เนาะท่านก็จะเคยเห็นว่าธรรมชาติมันจะมีบ่อน้ำร้อน เนาะ บ่อน้ำร้อน แล้วก็จะมีตาด นะธรรมชาติ หลายแห่ง อันนี้ก็เชิญชวนบรรดาแขกที่ว่าสนใจการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ธรรมชาติก็สามารถไปเบิ่งได้
มาเบิ่งได้
ที่เป็นยังสวยงามยังเป็นเอกลักษณ์อยู่
อ่าฮะโดย แล้วก็สุดท้าย อยากให้ฝากให้ท่านเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเข้ามาที่แขวงเชียงขวางครับ
ในนี้ข้าพเจ้าก็ ถือว่าก็ดีใจหลายที่มีสื่อมวลชนจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่มาให้การสนับสนุนแขวงเชียงขวางและก็จะขอฝากสื่อมวลชน ถึง ประชาชนที่อยู่ภายในและก็ต่างประเทศเพื่อนมิตรสหายในทั่วโลกเข้ามาเที่ยวชมเชียงขวางเนาะมาสัมผัสกับ อากาศมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และมาชิมอาหาร เนาะพวกเรา ຊາວຊຽງຂວາງແມ່ນຍິນດີຕ້ອນຮັບທີ່ໃຫ້ການຮ່ວມມື ແລະ ກະສະໜັບສະໜູນ ແລະ ກະໃນການຕິດຕໍ່ພົວພັນໃນຂະແໜງການກ່ຽວຂ້ອງເນາະ. ພວກເຮົາເຊື່ອໝັ້ນວ່າ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າສື່ມວນຊົນທີ່ໄດ້ລົງສື່ອອນລາຍໄປແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ແຂວງຊຽງຂວາງຂອງພວກເຮົາຈະເປັນແຂວງໜຶ່ງທີ່ໄດ້ ພາບດັ່ງກ່າວຈະກະຈາຍໄປທົ່ວໂລກ ແລະ ກໍຈະໃຫ້ຄວາມສົນໃຈກໍເພື່ອນມິດສະຫາຍທີ່ມີຄວາມສົນໃຈຈະມາຢ້ຽມຢາມແຂວງຊຽງຂວາງ. ຖືວ່າແຂວງຊຽງຂວາງພວກເຮົາແມ່ນເອົາໃຈໃສ່ທີ່ສຸດໃນແມ່ນຄວາມປອດໄພ ຄວາມປອດໄພຂອງພົນລະເມືອງ ກໍຄືນັກທ່ອງທ່ຽວທັງພາຍໃນ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດເນາະ. ຖືວ່າຈະບໍ່ມີບັນຫາໃດ ເຖິງວ່າຈະມີເສັ້ນທາງຫຍຸ້ງຍາກ ແຕ່ກໍພວກເຮົາແມ່ນມີຈິດໃຈເອື້ອເອື້ອສາມັກຄີ ຮັກແພງ ເປັນເພື່ອນມິດສະຫາຍເນາະ.
ขอบคุณมากๆ เลยครับท่านโอ้
ຂອບໃຈ.
ขอบคุณมากๆ <laughs> ดีหลายๆ เลยฮะ
ເຈົ້າ.